อย่าให้แม่ขึ้น ดาราสาวดัง ร่ายยาวหลังคนสงสัยสามีรวยไหม ทำงานอะไร แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันมานานหลายปี คู่รักลูกสองใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตและสามีดีเจต้น สรพงษ์จิตสุนทร เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวเรื่อยๆในอินสตาแกรม ใครเห็นก็ต้องชมความน่ารักของพวกเขาที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่ก็มีคำถามว่าทำไมสามีของสาวใหม่รวย ล่าสุดนั้นสาวใหม่ได้โพสต์อินสตาแกรมร่ายยาวบอกว่าอย่าให้แม่ขึ้น มีคนถามเยอะสงสัยเยอะว่าสามีใหม่สุคนธวาทำงานอะไร มีอาชีพอะไร สามีใหม่สุคนธวารวยไหม สามีใหม่ทำไมรวย ถึงกระทั่งเซริสในเน็ตกันเลยทีเดียว แม่ก็งงว่าคิดอะไรกันอยู่ ทำไมถึงมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้น คิดว่าสามีใหม่ทำอาชีพอะไรที่ไม่ดีหรอ และทำไมเราต้องกลัวเป็นข่าวแบบที่คนอื่นเขาเป็นกันคะ บอกเลยเราสองคนทำอาชีพสุจริตมาก พื้นฐานครอบครัวเราสองคนสอนมาดี อยากรวยเร็วทำอาชีพไม่ดี มันเป็นเงินร้อนใช้ได้ไม่นาน สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เงินเรา เราเหนื่อยกันมาตลอดในการหาเงินเข้าบ้าน โดยเฉพาะสามีแทบไม่ได้นอน ทำงานวันละ 6-7 งาน ถึงเวลาหลับก็ยังตาไม่หลับ คิดเรื่องงานจนเช้า ถ้าคนใกล้ตัวน่าจะเห็นกันอยู่ ว่าตื่นเช้าไปทำงานยังไง เจอสามีใหม่กันตลอดทุกค่ายทุกช่อง แต่ไอ้คนที่มันไม่ค่อยเจอสามีเวลาทำงานก็คือ พวกคุณชาวเน็ตทั้งหลายที่ไม่เคยเจอก็จะสงสัย แม่ก็ไม่ว่าหรอกค่ะ เพราะคุณอยู่แต่ในโลกโซเชียล เอาเป็นว่าข้องใจก็ทักถามกันได้ อย่าเอาไปคิดแล้วนินทาหรือพูดให้เราเสียหาย คนทำมาหากินแบบเครื่องจักรที่ไม่ได้หยุดพัก มันจะหมดกำลังใจทำดีกันค่ะ อ้อ และถ้าอาชีพอะไรที่ไม่ดีนะ ป่านนี้เราสองคนก็รวยเละเทะไปแล้วค่ะ ตอนนี้ยังเป็นหนี้ หาเงินใช้หนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถกันอยู่เลย และที่สำคัญแม่ไม่ต้องมานั่งขายของอยู่แบบนี้หรอกค่ะ เคนะ จบค่ะ รู้เรื่องชัดเจน เลี้ยงลูกสองคนแม่ก็เหนื่อยจะบ้าอยู่แล้ว ต้องมาตอบคำถามบ้าๆอีก ประสาทแดกกันพอดี แม่เป็นคนไม่แรง แต่อย่าแรงกับแม่ก่อน